ใช่เฉยไหม
เฮ้ยอันนี้ไม่เขียวค่ะ
สีไม่เหมือนเงินเลยอ่ะ แต่เป็นเงินเฉยเลยอ่ะ เงินเท่าไหร่ 10,490 บาท ที่ปัดไปเป็น 10,500ค่ะ มี
ติดที่เอาของ เหรียญต่างประเทศอะแต่ไม่ได้ดูเลย
90 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10,500ถ้าเกิดมีลูกค้าลืมอะไรไว้อะหน่อยจะจับแยกไว้ให้เลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะนี่นะคะคุณลูกค้านับก่อนนะคะคุณลูกค้า
ใช่ค่ะ ค่ะรบกวนนับตังก่อนนะคะอันนี้พี่คืน2 อัน